เรากำลังจะออกจาก
หนาวมาก
ที่พักนะคะ
หนาว
แล้วก็แค่ข้ามถนนไป ที่พักนะคะ โรงแรมที่พักแล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนตรงนี้ นะคะ ไปก็ถึงทะเลแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อนนะคะ เราพักกันที่นี่นะคะ อ่าข้ามถนนแล้ว <laughs> อ่ะ เป็นไปแล้วค่ะ ก็ทะเลแล้วค่ะ
อยู่กันที่เรา
เราพักโรงแรมที่พักอยู่ริมทะเลเลยนะคะ แต่ทะเลเป็นยังไงยังไม่รู้ เราเพิ่งมาถึง เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกกับ ทะเลของอังกฤษ แล้วก็เป็นทะเลในทวีปยุโรป ครั้งแรกในชีวิตของ
Yes, yes, because
สรกราวอย่างเรา <laughs>
yes, because
นี่ก็เป็นรถของคนที่เข้ามาพักโรงแรมแถวนี้ทั้งนั้นนะคะ บางคนก็มีที่จอดข้างใน บางคนก็ไม่มี เพราะมันเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะ แต่ของเราโชคดี เพราะเราจองไว้ล่วงหน้าก็เลยได้ ได้ทั้งที่จอด แล้วก็ได้ทั้ง ที่พัก ริม นะคะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นหาดอย่างนี้นี่เอง
ยังไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ เขาทำเขื่อนไว้ โอ้ นั่นไง
เอาจริงๆค่ะคือยังไม่เคยเห็นเมือง เฮ้ยเอาจริงๆเลย เอาจริงๆ
นู่น ไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ อ๋อ ทะเลเป็นอย่างนี้นี่เอง ทะเลที่นี่เป็นอย่างนี้นี่เอง ชายหาดก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เดินลงไปอย่างนี้นะคะ เขาทำเขื่อนเอาไว้สูงมากเลย เป็นแบบชั้นขึ้นมาถึงถึงที่พักแล้วเนี่ย เราลงไปข้างล่างเนี่ย โอ้โห โห น่าจะยี่สิบสามสิบเมตรได้ สูงมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ลงไปต่อข้างล่างกันเนาะ ไหมคะ บรรยากาศที่นี่ โห กว้างมากเลย กว้างขวางมากเลยค่ะ นู่นนู่นอีกนะ ไปไกลสุดลูกหูลูกตาทางนู้นอีกนะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก ตอนนี้เราก็เดินเล่นกันนะคะ อยู่ข้างบน กำลังจะลงไปที่ข้างล่างทะเลนั่น นะคะ น้องกว้างใหญ่ไปทางนู้นเลย สุดสายตานะคะ หาดกว้างมาก อันนี้เป็นถนนคนเดินด้านบนก่อนนะคะ พาน้องเนเดินก่อน โอเค คุณชายโทรมาตามแล้ว ให้เรา กลับไปที่คัน ที่ รถกลับไปที่ห้องพักเราที่โรงแรมนะคะ ฮัลโหล โอเค friendly มากนะคะ ฮัลโหล โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ถึงแล้วนะคะ เราลงมาที่หาดแล้ว
เราจะไปดูกันเลย ทรายนิ่มมากเลยค่ะ ดูดิทรายนิ่มมาก
ไม่มีแดดเลยค่ะ บรรยากาศดูสิอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนลมก็จะเป็นลมที่ค่อนข้างเย็น เย็นมากสำหรับเรา แต่สำหรับคนที่นี่เขาปกตินะคะ แต่สำหรับเราคือเย็นเลยค่ะ บรรยากาศอย่างนี้ไม่กล้าลงน้ำหรอก หาดเขากว้างมากเลย ยาวมากเลยค่ะ ไปทางนู้นอีกนะ สุดหูลูกตานะคะ เขาเพิ่งจะเปิดใหม่นะคะที่นี่ ไม่ใช่เปิดใหม่นะ หมายถึงว่าหลังโควิด
นี่ทรายนุ่มมาก
เพิ่งจะเปิดทำการใหม่นะคะ
ทรายนุ่มมากคุณผู้ชมทรายนุ่มมาก นี่ค่ะ นี่นะ ทรายนุ่มมาก
โอ้ย เรา เรายังไม่ได้เดินไปทางนู้นเลย เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันที นะคะ โอ้ยดูนกสิ แต่สะอาดนะคะ พื้นทรายเขาสะอาดมาก นกก็ตัวใหญ่มาก ค่ะ บางคนเขาจะมีอย่างนั้นอะ มีเอาไว้บังลม เห็นไหมคะ เพราะว่าลมมันแรงและลมเย็นมากค่ะ ดูสิ เขาจะมีเอ่อ ผ้า ผ้าร่มอะ อย่างนั้นอะ เอาไว้กันลม เห็นไหมคะเนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะมี มี มี มีเป็น เอาไว้กันลม เพราะลมมัน มันเย็นมากค่ะ แดดก็ไม่มีด้วยไง โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันใหม่ นี่นะคะ โอ้โห หาดเขากว้างมากค่ะ ที่นี่ จริงๆอ่ะ อังกฤษอ่ะ มันเป็นเมืองที่ เมืองแห่ง ประเทศแห่งเกาะเลยนะคะ เป็นเกาะที่เป็นเกาะรวมตัวกันเยอะมาก นี่ก็แค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในหาดแถวนี้เท่านั้นนะคะ แถว ที่อยู่ ก็ได้สัมผัสบรรยากาศทะเลของเมืองอังกฤษแล้วค่ะวันนี้ ก็ประมาณพัทยาเรานี่แหละ นะคะ ประมาณพัทยาเรานี่แหละ นะคะ ประมาณ แต่จะสะอาดกว่าแค่นั้นเองเพราะบ้านเมืองเขากฎระเบียบความสะอาดของเขา เป๊ะกว่าเนาะ นะคะ ยังยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวตามเกาะนะคะ ตอนนี้ เที่ยวแค่ หาดใกล้ๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศอื่นมาให้ดูอีกจ้า